พี่น้องคะ ฟ้าวเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ก่อนเลขออกเนาะค่ะ ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ เลขจากกุมารน้อย ปีออกกลางป่า พี่น้องค่ะ ปีออกกลางป่า ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบนำกุมารน้อยค่ะ พี่น้องจัดไปเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ จัดไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เพราะว่าที่เด็ดค่ะ พี่น้องค่ะ ของกุมารน้อยเนาะค่ะ คนเบิ่งก็บักหลายหนึ่งค่ะ ออกมาตัวนี้ก็ฝาก เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หยังก็คือกุมารน้อย
เบเบดค่ะ
เอเบดอีหยังนี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ เอเบด เบด เบดเบิด
เบเบด
เออ เนาะ เฮาบ่รู้นำดอก แต่ว่าเขาเจ้าว่าเพิ่นบอก แต่เก่านี่ถ้าหลุดปากกุมารน้อย หลุดปากมาเป็นออกค่ะ พี่น้องค่ะ เอาจัดไปพี่น้องค่ะ ก็สิได้แก่ 182 182 คั่วให้เป็นค่ะ พี่น้องค่ะ คั่วให้เป็นนะคะ 182 นี่แคปหน้าจอ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับแอด Pr Pharui เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จัดไปเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ 182 เศรษฐีท่านต่อไปขอให้เป็น FC ค่ะ
ค่ะ